สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุภรดาระยับศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนับตังค่ะ เลขที่ 36 ค่ะป.1/7 ค่ะ บทที่ 5 ไปโรงเรียน รู้จักคำนำเรื่อง เข้าหิ้วเรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้าหนังสือ โบกมือ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิกเอิก ไปโรงเรียน ภูผา เดินหน้าใบบกใบบัว เดินตาม ใบบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิกเอิก กระ ดึงดัง โป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอกแอก กระพวนดังกุ๋งกิ๋ง ภูผาพาใบบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ลูกช้าง
ไม่ใช่ค่ะ
ช้างน้อย ช้างน้อยเดิน เข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผาไปเรียนหนังสือ ขอ ขอ ชอ ถอ ถอ พอ
ฝอ
ฝอ สอ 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 หอ สระอือ อ่านว่าอือ สระอือที่ไม่มีตัวสะกดจะมีตัวออ่างเคียง ขอ ขา ขี ขือ ขู ช
ฉอ
ชอ ชออาชา
ฉา
ชออีฉี ชออือชือ ชออูชู
ถอ
ถออาถา ถออีถี ถออือถือ ถออูถู ถอ อาผา ผออีผี ผออือผือ ผออูผู ฟอ
ฝอ
ฝออาฝา ฝออีฝี ฝออือฝือ ฝออูฝู สออาสา สออีสี สออือสือ สออูสู อ่านคล่องร้องเล่น ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้าช้างน้อย ตามหลัง น่ารักน่าชังจะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียนโบกมือลากัน เรามาร้องเพลงกันนะคะ ภูผาเดินหน้าช้างน้อยเดินหลัง
ช้างน้อยตามหลัง
ช้างน้อยตามหลังน่ารักน่าชังจะไปโรงเรียนช้างถือกระเป๋า
ช้างหิ้ว
ช้างหิ้วกระเป๋าช้างหิ้วปิ่นโต
ช้าง
กระเป๋าเครื่องเขียนมาถึงโรงเรียนโบกมือลากันอีกรอบนะคะ ภูผาเดินหน้าช้างน้อยตามหลังน่ารักน่าชังจะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโตกระเป๋าเครื่องเขียนมาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน สวัสดีค่ะ